เกือบยี่สิบไร่
โอ้แสดงว่ามันแตก
ข้างบนมันจะมัน
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย บัดนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่วังนาคาสาม ผู้ขามาเห็นอ่าว่า อ่าองค์นี้เนาะครับเนาะแต่ว่าแปลกๆกว่าหมู่ครับเพิ่น อ่านึกว่าเป็นปู่ฤาษีเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปร่างลักษณะคนแต่ว่าหัวรูปร่างนี่เป็นของพญานาคเนาะครับเนาะ อ่าก็เลยมาแปลกๆอยู่ก็เลยมาเห็นนี่เพิ่นเอิ้นว่าปู่หยังนี่ <coughs> เอา บาทนี้ก็มาเห็นอีกตัวเลขอีกตัวหนึ่งแล้วครับบาทนี้ อ่าสายตาเบิ่งเห็นนี่มันสิมาตัวเก่าบ่ครับตัวเลขนี่เบิ่งจังซี่นี่เป็น เจ็ดศูนย์เด้อครับเด้อคือมาเห็นซาโหดเนาะคือบ่มาเห็นเร็วกว่านี้เนาะ เบิ่งแน่นี่ นี่ครับอัน ใบไม้เด้อครับเฮี้ยงกันลองซองกันนี่เป็นเลขเจ็ดกับเลขกลมๆอยู่ข้างหลังนี่เป็นเลขศูนย์ โอ้ยคือ อ่าเป็นศูนย์เจ็ดมันมันบ่เป็นขั้นเมืองทางนั้นเป็นตัว L ได้ปู ขั้นเมืองทางนี้เขาจะเป็นเจ็ดศูนย์ให้ครับ เมืองเท่านั้นเป็นศูนย์ L แล้ว เอาอันนี้ก็ไม่เห็นแล้วครับนะ ก็ทดลองนะครับเด้อเมืองไปคามันเป็นตัวกันแล้วครับนะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวด้วยครับพ่อไสวพารวยครับเมื่อนี้ก็เดินทางมา อยู่ที่วังนาคาสามอยู่ในป่าดงดิบเมื่อกี้เสียงไก่ปลากระตากครับบนไก่ บนไก่บ้านนะครับเป็นไก่ปลากระตากนะครับเนาะอยู่นี่เพิ่น อยู่ผู้เดียวไป ย่างเมืองรอบๆครับเป็นย่างปลาย่างดงอยู่ครับนี่เนาะ เพิ่นมาเห็น อ่ะ ยังเป็นย่างดงย่างปลาอยู่ครับเพิ่น โอ้เพิ่นมาบวงสรวงหลายเลยครับเนาะแต่ว่า อ่าซุ่มเพิ่นมาบวงสรวงมาเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นก็ อ่ามีของเก่าของแก่ของที่เพิ่นบวงสรวงแล้วเพิ่นก็เอากองไว้มัน อ่าตกมันนั่นเนาะครับเนาะมันเน่ามันหยังเพิ่นก็เอากองไว้ อ่าก็เป็นที่ อ่ายังยังเป็นดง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 ยังคนเอิ้นนี่ดงดิบดีครับเป็นรอดงดิบ ไม่เบญจพรรณต่างๆเนาะครับเนาะ ก็ยัง เป็นตะยูครับเป็นตะยูอยู่ดอกเห็นไหมเห็นป่ะครับอืมต้นไม้ใหญ่ๆ พออ่าคุณครับโอ้ เป็นตะมานอนเอาเหล็กเอาเบยรีได้ครับอยู่นี่ก็ได้มันธรรมดาเด้ อ่ายังเป็นดงดิบอยู่เนาะคันผู้มักเหล็กคือยังพ่อไสวนี่มักเหล็กนะครับเนาะ กาสีผ้ามาเอาตัวดีตัวดี นี่ก็เป็นคลองน้ำนะครับเด้อ คลองน้ำที่ทางเอาว่าเป็นทางเก่าทางแก่ก็ได้ครับทางสมัยโบราณเนาะครับเนาะทุกมือนี่ก็เลยเป็นคลองน้ำคลองยางไป สมัยนั้นเพิ่นก็เดินทางมาทางนี้พอง่ายๆเนาะครับอันนี้เป็นทางปู ทางปูเพิ่นเที่ยวครับอ่ะ เอานี่ เอา นี่ครับเด้อ เอาเบิ้งเฮากับเบิ้งไป อ่าคือเป็นทางอันนี้เพิ่น อืม ที่ได้ไปสอบถาม ผู้คน
ใส่น้ำนั่นน่ะนั่นนี่กับเมียกับเมียนอยู่กับพูดถึงว่าช่วงนี้ บอกไว้เราเป็นการยืม เดี๋ยวเมื่อมันจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคืนมาจะคืนให้เงินแสนนึงนะ อืมบ่มองนี่
ครับอืม เพิ่นอันเป็นเป็นผู้คนเขามานี่เพิ่นก็ได้มาอยู่มากินน้ำอยู่นี่เห็นบ่ครับ
เสือ
ครับ
อืมเป็นเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นน้ำหัวโศกครับ
น้ำหัวโศกอืม ครับ เออ
มานี่เนาะ
เป็นแต่ นั่นเนาะนี่ก็ได้คือสมัยก่อนกับว่าเป็นอ่าน้ำสางนกเนาะเพิ่นเอิ้น
มันเป็นน้ำสร้าง
พวกสัตว์ต่างๆเพิ่นก็มากินอยู่นี่
พวกช้างพวกหยังมานอนครับ มันก็เลยเป็นบวกืเป็นหยัง
อ ม เออเออเออแต่ก่อนมีช้างที่แถวนี้
ก็เลยน้ำบอกบ่อตลอด มันก็เป็นป่าดงดิบไหมครับ
อืม
มีช้างมีเสือมีหยังนี่ล่ะ
มีช้างมีเสือก็ต้องอาศัยกินน้ำตรงนี้ถ้าอันนั้นนี่เป็นห้องน้ำตลอดเลยบ่
ครับ อันนี้คือต้นน้ำลงไป
ลงลงไปใส่นี่
ลงไปสุดสิไปสุดอยู่เลาะหน้าผมครับ
โอ
คือเป็นหน้าลงไป
้ ครับครับอืม
เป็นห้องน้ำ น้ำก็สิบ่ขาด
อืม อืมน้ำก็สิบ่ขาด
คือตรงนี้เป็นต้นน้ำครับ
อืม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 อาศัยต้นน้ำจากตรงนี้ไหลลงไปเนาะ
ครับไปเฮ็ดนาให้เห็นข้างใต้มันสิเป็นนาเป็นหยังไหมครับ
ว่ามันเป็นทางเก่าทางแก่ไหม อืมว่ามันเป็นทางเก่าทางแก่ทางสร้างทางหยังยาง
ครับ
เป็นจั่งซั้นแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ครับ
คือผมเกิดมาผมก็เห็นเป็นห้องสิรถ
เออโอ้เกิดมาก็เห็นรถมา
<laughs> คือเป็นที่ของพ่อใหญ่ผมไหมครับ
อืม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 
ผมเกิดมาผมก็เห็นรถ
อันนี้ดงนี่มันกว้างหลายปานใดครับนี่
อยู่ประมาณ ตัวใดก็สามร้อยกว่าไร่นี่แหละครับ
สามร้อยกว่าไร่พุ่นติ
ที่ประมาณนี้ครับสองร้อยสามร้อยนี่แหละ
กะว่าสิ โอ้กะว่าสิอนุรักษ์ไว้บ่นี่
ก็ที่มันที่เป็นป่าอยู่นี่ก็สิประมาณอยู่เกือบยี่สิบไร่
โอ้แสดงว่ามันแตก
ข้างบนมันสิมันสิเป็นป่าเป็นแปลนๆอ้อมไว้แล้วครับ
อืมอืมเขาซาวแตกเบิดแล้ว
คือเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้ว
อืมซาวแตกเบิดแล้ว
หม้องนี้คือพ่อใหญ่ผมมันเพิ่นว่าจงไว้ให้พระเพิ่นมาธุดงค์มาอยู่ปฏิบัติ
อืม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 
คือเลาะๆบริเวณนี่
ครับครับ
ก็เลยบ่ได้ซาวเลาะนี่จักเที่ยก็เลยจงไว้ครับ
โอ้ อืมเคยนอนอยู่นี่บ่
ให้มันเป็นต้นน้ำพร้อม
เคยนอนอยู่นี่บ่
ก็นอนครับ
ติ ฝันดีบ่
เว้าเพิ่นฝัน <laughs> ก็ฝันแหน่บ่ฝันแหน่ผมบ่ค่อยฝันปานใดครับ
เออ
ผมมาก็นอนนำปู่อยู่ข้างบนนี่ครับ
โอ้ เออ แต่ว่าอยู่นี่ภูมิเพิ่นดีอยู่เนาะ
ครับ
อืม เคยได้โชคได้ลาภนำเพิ่นบ่อยู่นี่ครับ
ก็ได้อยู่ครับ ก็ได้เรื่อยๆอยู่
ได้เรื่อยๆอยู่ติเพิ่นมาบอกติคือจั่งใด เป็นปู่มาเพิ่นคือเป็นจั่งใด
กับที่เขาเจ้ามานี่แหละครับก็มาจั่งซี้ล่ะผมบ่ค่อยฝัน
อืม อืม
<laughs> เห็นจักเที่ยผ้มบ่ค่อยฝันฝันยากครับ
โอ เอาเอาเอาเว้าง่ายว่าเพิ่นเพิ่นมาขอมานั่นก็ได้นำเพิ่น
ครับเพิ่นมาขอนี่ล่ะมาก็ได้นำกัน
อืม อืมอืมอืม
ลางเที่ยก็เห็นจั่งซี้ล่ะครับ เห็นคือเห็นอยู่กระเบื้องนี่ล่ะคันสิเห็นก็เห็นโลดคันสิเป็นโชคครับ
อืม อืมอืมเห็นแปลกๆแบบนี้แม่นบ่ อืม เอาบาดนี้สิพาไปเบิ่งเด้อครับได้เห็นเลขอยู่กระเบื้องบ่มีคนใดเขียนเลยครับมันเป็นของมันเองนะครับเนาะนะไปเบิ่งอีกเอาอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับเด้อให้สังเกตเบิ่งเอาว่า ให้เห็นเป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะอืม แต่ว่าตาก็เห็นแล้วล่ะว่าเป็นตัวเลขตัวใด เห็นเห็นคักกันละแต่ว่ากระเบื้องนี่ อ่ารูปก็ออกเด้อครับนี่ห้อยห้อยนี่ห้อยพอไหวรูปเด้อครับนี่ ว่าแม่นนั่น ว่ามัน มีคนมาเขียนไว้คือมันเป็นกระเบื้องเป็นเองนะว่ามันเขาเฮ็ดลายมาเป็นเลขเจ็ดเลขหาเลขสี่มันบ่แม่นครับรูปมันออกเลยครับ อ่าพอรูปไปปุ๊บมันออกเลยมันเป็นเป็นโดยที่ว่าบ่มีไผเฮ็ดเด้อครับเด้อมันเป็น แต่ใดแต่พอเฮือศาสตร์ขึ้นก็เห็นเลยนะครับเป็นอยู่ใต้ศาสตร์เนาะครับเนาะอ่าก็อาจจะเป็นโชคลาภเฮามากก็ได้ครับว่าเฮาม่าน มานี่ก็เห็นเห็นเป็นฮอดสามตัวสองตัวนะครับเนาะอ่าเบิ่งเอาเด้อครับเด้อให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาก่อนครับว่าให้เป็นตัวใดค่อยสิเป็นลงตัวเลขให้ ว่าสิเห็นเป็นตัวเดียวกับคือกันกับแอดบ่ครับนะ คือกันกับพอไหวบ่ครับคันเห็นเป็นตัวเดียวกันเฮากะอันโชคลาภสิมาโดยบังเอิญนะครับเด้อบ่ได้ อ่าเฮาบ่ได้นั่นเอาแต่ว่าขั้นที่ขั้นที่ลบก็เสียดายนะครับบ่แม่นหยังดอกเดี๋ยวก็สิลบให้เห็นอยู่ครับว่ามันมันบ่เป็นกระเบื้องนี่เพิ่นเฮ็ดลายเป็นเลขสี่เลขห้านะครับเด้อ มันเป็นเลขจังสี่ครับ ลายลายอันนี้บ่เป็นลายลายลายกระเบื้องเป็นเลขนะครับเนาะ แล้วก็เอาเบิ่งเอาแล้วก็ซีซีแล้วก็เห็นกับซีซีบอกนะครับว่าเป็นตัวเดียวกันบ่นะครับเนาะ อ่าอันนี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเป็นเลขหยังครับเด้อครับอ่าอันนี้เป็นเลขหยังครับ ตัวนี้เป็นเลขอันไหนครับเด้อ แล้วอันนี้สองตัวล่างนี่เป็นเลขหยังเนี่ยอันนี้อันนี้คล้ายๆกับเลข เลขสามกับเลขห้าบ่ครับนี่เนาะอ่าเป็นเลขห้าไปหรือเลขแปดบ่นี่ มันคล้ายๆไหมครับมันมีนั่นอยู่แต่ว่ารูปนี่ออกก็ได้ครับนี่เป็นกระตะกระเบื้องเนี่ย บ่มีตัวเลข สีรูปให้เบิ่งอันนึงจากอันนึงก็เนาะนะเพราะว่าขั้นจะว่า เอ่อลบลบเบิ่งดูว่ามันที่เป็นยังไงบ่นี่นี่ลบลบออกเห็นบ่ครับเนี่ยกระเบื้องลบออกแล้วกระทีนขาวที่ได้ครับเด้อ อ่ากระทีบ่มีตัวเลขอ่ากระทีบ่มีตัวเลขแต่ว่าอันนี้ซุ้มนี้เป็นมีตัวเลขให้เห็นเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ชัดเจนปานใด ลบให้เห็นแล้วครับอันนึงแล้ว ที่ลบอันที่สองอีกมึงดูครับเนี่ยว่าเป็นตัวเลขบ่นี่ มันมีคนมาเขียนบ่บ่ได้เขียนนะครับว่ามันเป็นของมันเองเห็นบ่ครับอืมนี่ครับลบออกก็เป็นกระเบื้องเลยครับขาวๆเลยบ่มีเลยตัวเลขเห็นบ่ครับ มือลบออกนะครับเนาะ แต่ว่าเนี่ยเห็นบ่ครับบ่มี หายเลยตัวเลขบ่มีเลยครับเนาะ แต่ซุ้มนี้บ่กล้าลบครับนี่ตัวนี้บ่กล้าลบคันลบออกที่บ่มีตัวเลขเลยครับเด้อ บ่มีตัวเลขคือมานี่มามาฮอดปุ๊บนี่ก็ อ่าปูด้วยครับปูท่องเป็นผู้เป็นผู้เพิ่นเป็นผู้ยกกระเบื้องไม่เห็นนะครับเนาะแต่ที่จริงพอพอสมัยนี้บ่ทันเห็นเป็นตัวเลข เฮามาเห็นโดยบังเอิญ ก็คือโศกของเฮานะครับเด้อโศกนี่สิได้ได้โดยบังเอิญนะครับเนาะ เมื่อกี้นี่พ่อสวัยลบตัวนี้ครับแต่ก่อนเป็นเลขงามเลยครับตัวนี้ เป็นเลขงามเลยพอเอามือไปลบปุ๊บมันหายเลยครับ บ่บ่มีผู้ใดมาเขียนไว้ครับมันเป็นโดยธรรมชาติของมันหรือว่า ปูเจ้าที่ภูมิเจ้าที่เพิ่นที่ให้เฮา เฮามาเห็นเฮากะเห็นเป็นตัวเลขโดยที่ว่า บ่มีผู้ใดมาเขียนไว้นะครับเนาะอันอันนี้ขึ้นกับความเชื่อนะครับเด้อความความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะอ่าขั้นเชื่อก็ตามขั้นบ่เชื่อก็ผ่านนะครับเนาะขั้นมักก็ตามบ่มักก็ผ่าน จังสั้นนะครับแบบนั้นนะครับเนาะ ว่าที่ว่าโอ้ยเขียนไว้ดอกว่าซั่นก็แล้วแต่ครับแล้วแต่สิคิดเพราะว่าคนเฮานี่คิดได้หลายทางคิดหลายๆอย่าง ห้ามความคิดกันบ่ได้ครับผู้ใดสิคิดแบบใดคันผู้ใดเชื่อ ก็คิดไปทางเดียวกันว่าโอ้มันแม่นอีหลีภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่นะครับเนาะ เป็นโดกมันเป็นดงเป็นโคกเป็นป่าแต่ก่อนเพิ่นว่าประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับเนาะคนก็ คนมันหลายทุกมื้อนะครับเนาะซาว อ้อมเขาอ้อมเขาเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าไร่ครับที่ตรงนี้เนาะเพิ่นเลยเพิ่นเลยอนุรักษ์ไว้ ว่าถ้าพระเพิ่นไปไสมาไสเพิ่นเดินธุดงค์มาก็ให้เพิ่นมาจำพรรษาหรือว่ามาพักมาพิงอาศัยอยู่นี่ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นคำชะโนดสามที่ปู่ทองเคยบอกนะครับก็ว่าคำชะโนดสามเพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างไว้อยู่นี่อยู่นะครับแต่เพิ่นก็สิให้ พระมาอยู่แทน คือตัวแทนของเพิ่นนะครับมาสิให้มาอยู่แทนสิอนุรักษ์ตรงนี้ไว้สิรักษาไว้ ต่อจากเกาะคำชะโนดกับยุกยุกใกล้ๆกันนะครับบ่ไกลกันปานใดนะครับเนาะอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องนี้เฮ็ดเป็นเพียงแค่แนวทางครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันจักอย่างขั้นเสือกับตามขั้นบ่เสือกับพานนะครับเนาะปฏิว่าเขียนไว้เด้อครับเด้อก็แล้วแต่ที่คิดนะครับ บ่ได้เขียนอีหลีครับยืนยันนอนยันนั่งยันครับ นั่งเว้าอยู่นี่ก็นั่งยันพร้อมครับบ่ได้เขียนครับบ่มีไผมาเขียนไป ยกกระเบื้องขึ้นมันเป็นจังซี่เลยนะครับเนาะมันก็มีแผ่นเดียวเด้ครับกระเบื้องอยู่นี่ มีแผ่นเดียว อ่าซุ่มอื่นเพิ่นก็ได้ปูบ่นะครับเดี๋ยวไปบ่มีหม่องสิปูกระเบื้องนะครับอยู่นี่มีแผ่นเดียว มีแผ่นเดียวนะครับเนาะเอาอันนี้ก็ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ที่มักนะครับมีความเชื่อแบบนี้นะครับมีมีความเชื่อทางเดียวกับพ่อไสวนะครับเนาะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบ่ได้บังคับให้ผู้ใดเชื่อเว้าก็เว้าไว้ไฟเชื่อแต่เว้าแบบให้ตาเจ้าของเห็น เจ้าของเห็นแบบใดก็เว้าแบบนั้นนะครับเนาะเอาตามตามตาเห็นว่าเท่าไปบ่ได้อุปโลกขึ้นมานะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาชมคลิปพ่อไสวพารวยจงมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคน งวดหน้ามาเฮกันคักๆนะครับวันที่หนึ่งว่ากระเบื้องตรงนี้ให้โชคกิ่งบอนะครับเนาะ เฮกันคักๆนะครับวันที่หนึ่งนะครับเด้อ วันที่หนึ่งสี่สี่หอดนี้นะครับเนาะ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดี มีโชคมีชัยให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนที่เขามาเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้นะครับเนาะผู้ใดบ่เชื่อก็ผ่านไปเด้อครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดียังงามครับ